สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่ราชดำเนินนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์นะครับวันนี้เจอกับผาด่านแก้วสำริดนะครับราคาอยู่ที่มงคลชัยต่อห้าสี่นะครับเลท ก็ ชกกันหนึ่งร้อยห้านะครับเจ้ามงคลชัยมา หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ก็ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสอสมหมายอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับ ก็เป็นเพศมวยฝีมือนะครับเตะต่อยหนักแรงอาวุธหลากหลายนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้ามงคลชัยก็มีแพ้ ผาด่านนะครับผู้ชกวันนี้ก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าเหล็กเพชรนะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้า แดนศักดิ์สิทธิ์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับผาด่านแก้วสำริดนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากลำพูนนะครับมวยจากลำพูนก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเตะหนักต่อยแรง ผลงานก็มีชนะเจ้ามงคลชัยนะครับชนะน็อกยกที่สองเพชรเสรีและก็ชนะน็อกยกที่สองเจ้าพญา เจ้าพญาจารนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ผาด่านนะครับชอบไปที่ผาด่านนะครับคู่นี้ออกรองไปที่ผาด่านนะครับส่วนคู่ที่สองครับชาละวันเงาะบางกะปินะครับวันนี้ ชาละวัน <coughs> เจอกับแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับราคาอยู่ที่ชาละวันต่อห้าสามนะครับ ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับชาละวันมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ก็ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมวยจากสงขลานะครับซ้อมสอสมหมายมวยขวาครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานของชาละวันก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่งซีต้านะครับชนะอภิเดชและก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้าจอมใจนะครับขณะที่แสนลักษณ์นะครับคู่ชกก็เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับก็ลดไปสามปอนด์นะครับมาแทนเจ้า วี ไอ พี นะครับก็มวยกรุงเทพนะครับผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สี่ก้องกุลานะครับแพ้น็อกยกที่สามเพชรสุพรรณแล้วก็แพ้ทรงชนะนะครับโอ้ลดเยอะเหลือเกินครับมาแทนด้วยคู่นี้ยังชอบไปที่ชาละวันนะครับชาละวัน ส่วนคู่ที่สามนะครับฮารุนบังหมัดคลองตันนะครับหรือว่าเจ้ามานาชัยอูบางนานะครับวันนี้เจอกับสุยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับหรือว่าเจ้าสุยันเล็กอบตกัมพีนะครับ ราคาเรทอยู่ที่ฮารุนต่อสามสองนะครับฮารุนต่อสามสองก็ ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับฮารุนมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสาม นะครับลดเป็น หนึ่งจุดสาม มวยจากอุตรดิตถ์นะครับซ้อมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เป็นเพชรมวยฝีมือนะครับ ผลงานก็มีชนะสำออยน้อยนะครับชนะเจ้าวัชรชัยและก็ไป แพ้เจ้าใจสิงห์นะครับขณะที่สุริยันเล็กเนี่ยซ้อมอบตกัมพีนะครับโอ้จอมบู๊เลยครับตัวนี้ทำท่าจะเลิกแต่ว่าล่าสุดกลับมานะครับ ชกเอาไว้ตั้งแต่ปีหกห้านะครับก็มีแพ้เจ้าอภิวัฒน์นะครับชนะน็อกยกที่สามแลมบองแล้วก็ชนะธงสยามนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ฮารุนนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของฉัตรพลอยสอพุทธสวัสดิ์นะครับเจอกับฤทธิเดชช้อยมนศรีนะครับก็ฝีมือเจอฝีมือเลยครับคู่นี้ราคาเรทเปิดเบียดนะครับใครต่อสิบเก้ารองนะครับฉัตรพลอยมวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมแสงมรกตน้องชายของเจ้าฉัตรเพชรนะครับประเภทมวยฝีมือครับออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวแต่ปัญหาแกก็คือจุดอ่อนก็คือขี้เกียจขี้เกียจออกอาวุธผลงานก็มีชนะเจ้าแก่นพิทักษ์นะครับชนะแก่นพิทักษ์สองครั้งเลยและก็แพ้เจ้าซีอุยขณะที่ฤทธิเดชนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับมวยรุ่นน้องนะครับจากบุรีรัมย์ ซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายรูปร่างดีนะครับสดกว่าหนุ่มกว่าผลงานมีชนะประตักเพชรนะครับชนะ นุวัฒน์และก็ชนะลูกขวัญนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฤทธิเดชนะครับชอบไปที่ฤทธิเดชชววิมลสินนะครับนี่คือมวยชอบของผมนะครับช่วงแรกรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ